สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวิชยาพรณเชียงใหม่นะคะ หมอวิววันนี้อยู่ที่ Pandora Clinic ค่ะ กับ episode 3 นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง HIFU ค่ะ HIFU คืออะไรนะคะ HIFU ก็คือ High Intensity Focus Ultrasound นะคะ เป็นคลื่นเสียงความถี่สูงนะคะ คล้ายๆกับตัวที่ Ultrasound ตอนตั้งครรภ์เพื่อดู baby ในท้องค่ะ ตัวนี้สามารถเอามาทำกับใบหน้าเราได้นะคะ โดยที่ไม่ทำให้เกิดความเสียหายของผิวหนังค่ะ ส่งผ่านคลื่นความร้อนนะคะ ไปชั้นผิวหนังใต้ผิวหนังนะคะ ชั้นที่เราต้องการคือชั้น SMAS นะคะ ตัวนี้จะทำให้เกิดความร้อนแล้วก็เกิดการหดตัวนะคะ หดตัวเสร็จเกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่นะคะ ก็คือเกิดการเรียงตัวของชั้นผิวหนัง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมีการยกกระชับใบหน้านะคะ กรอบหน้าชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถลดไขมันส่วนเกินได้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะทำ1ครั้งนะคะ การเห็นผลเนี่ยจะอยู่ที่เวลา 1 เดือนนะคะ ถึง 2 เดือนเลยสำหรับบางท่านนะคะ แล้วก็ทำ1ครั้งอยู่ได้นานประมาณ 4-6 เดือนค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพนะคะ อายุนะคะ แล้วก็ปัจจัยอื่นๆด้วยนะคะ บางคนก็จะอยู่ได้นาน บางคนอาจจะอยู่ได้สั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนที่ปาร์ตี้หนักๆนะคะ และคราวนี้เวลาทำนะคะ ก็คือว่าหมอเนี่ยจะยิงค่าพลังงานส่งผ่านพลังงานเข้าไปนะคะ ก็คนไข้จะรู้สึกว่าโดนเย็บจิ๊ดๆอยู่ข้างใต้ผิวหนัง แต่ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดทรมานนะคะ อาจจะมีตามแนวกรามนะคะ ที่เป็นกระดูกอาจจะเจ็บกว่าบริเวณอื่นเล็กน้อยนะคะ แต่บางท่านที่กังวลก็สามารถทายาชาได้ค่ะ ก็จะช่วยลดความเจ็บปวดได้นะคะ HIFU นี่เหมาะกับใครบ้างนะคะ ตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยอายุตั้งแต่ 20 กว่าๆขึ้นไปเนี่ยสามารถทำได้แล้วนะคะทำทุกคนได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถคนที่มีความกังวลเกี่ยวกับผิวหน้าหย่อนคล้อยนะคะ อยากยกกระชับผิวหน้าโดยที่ไม่อยากผ่าตัดนะคะ ก็แนะนำ HIFU ค่ะ แล้วก็คนที่มีไขมันส่วนเกินนะคะ แล้วก็อยากเก็บกรอบหน้าให้ชัดเจนขึ้น แนะนำให้ทำ HIFU นะคะ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ฝากติดตามต่อด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย